ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะวันนี้ทางช่องรักไทยสมุนไพรนะคะ ก็มีสมุนไพร อีกชนิดหนึ่งมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักนะคะ ค่ะก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะที่ท่านเห็นนี่ก็คือผักบุ้งนานะคะ หรือผักบุ้งแดงค่ะ ผักบุ้งชนิดนี้เป็นผักบุ้งท้องถิ่นนะคะค่ะ บางที่บอกว่าจะสูญพันธุ์แล้วนะคะ หายากนะคะ ค่ะเป็นผักบุ้งที่เกิดตามท้องไร่ท้องนานะคะ ตามลำห้วยนะคะ จะมีดอกเป็นสีม่วงนะคะ เลื้อยไป ตามพื้นดินนะคะ ค่ะ ขยายพันธุ์ก็โดยเมล็ดนะคะ ค่ะผักบุ้งชนิดนี้ ก็สามารถนำมาแกงนะคะ มาเป็นอาหารได้นะคะ มาผัด ค่ะผัดน้ำพริกกะปินะคะ ชุบไข่ทอดนะคะ ผัดหมูกรอบหรือว่าอาจจะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยนะคะ ค่ะสรรพคุณของผักบุ้งชนิดนี้มีมากมายค่ะ โดยเฉพาะอัลไซเมอร์นะคะ คนที่ เริ่มเข้าสู่ วัยผู้สูงอายุก็มักจะมี โรค ที่ตามมานะคะ ก็คือ ความจำเสื่อมนะคะ ที่เรียกว่าอัลไซเมอร์นะคะ เมื่อรับประทานผักบุ้ง ชนิดนี้เข้าไปก็อาจจะ บรรเทาอาการได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยัง ล้างสารพิษนะคะ ถอนพิษยา นะคะ แก้ฟกช้ำได้นะคะ ค่ะ บำรุงประสาทนะคะ แก้ปวดศีรษะ แล้วก็สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ค่ะสรรพคุณมากมาย นอกจากนั้นก็ยังบำรุงสายตานะคะ โดยเฉพาะ ผู้สูงอายุที่ตาฝ้าตาฟางนะคะ วันนี้ก็สามารถที่จะ ช่วยแก้ได้นะคะ ผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนานะมีใยมากนะคะ มีกากมีใยมาก ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองหันมาบริโภคผักพื้นบ้านของเรานะคะ ผักบุ้งนา นะคะ ถ้าท่าน ไปตามเทือกสวนไร่นาสังเกตดูนะคะ มันก็จะขึ้น นะขึ้นตาม ที่รกร้างว่างเปล่านะคะ ปลอดสารพิษด้วยค่ะ ค่ะ รับประทานด้วยความ สบายใจนะคะ ไม่มีสารพิษแน่นอน เพราะว่าขึ้นกับธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็คือผักบุ้งนานะคะ ถ้าเห็นอย่าถอนทิ้งนะคะ อย่าถอนทิ้งนะคะ เก็บมา ใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ